ก็สวัสดีครับผม jam aromdee นะครับจากสวนราชินี วันนี้ก็ใกล้จะได้ตัดแล้วนะครับสำหรับกล้วยหอมของเรา ก็โอ้ย ดีนะครับช่วงนี้ลมไม่ค่อยแรง แต่แรงมาช่วงนี้ก็พออยู่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันมีมีกำบังมีกำแพงมีอะไรบ้าง ก็ทำให้กล้วยรอดตายขึ้นมาได้นะครับอันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับผม อ้ายใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว อึ๊บ หน่อก็ปาดไว้นะแต่ว่ายังขุดไม่ได้ อันนี้เพิ่งออกมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ประมาณนี้แหละครับสิบกว่าสิบหวี ตรงนู้นอีกนู่นครับเห็นไหมนะอ่าไม่เห็นเดินไปดู ก็เราขายเองนะครับผมผมไม่ได้ห่อนะ แต่ผมวางขายเองนะครับมันก็เลยขายได้ครับผม ไม่เห็นเนาะแสงมันจัด ฮึบอ๋อเดี๋ยวกำลังสวยครับกำลังสวย นี่แหละครับผมต้องบอกว่ารายได้ของเกษตรกรมันก็จะประมาณนี้แหละ บางคนบอกทำไมไม่ปลูกหอมทองนะปลูกมันได้น้อยครับหอมทองมันได้ไม่กี่หวี ครับหวีน้อย ต้นเล็กหักง่ายครับอันนี้ต้นบลักหักหักยากครับอันนี้ยัง ไม่ได้ไม่ได้ ทำค้ำยันให้เลยครับ แต่ปาดหน่อเอาไว้อยู่นะฮะหน่อเขาปาดเอาไว้ เวลาเราตัดเราก็จะได้ปลูกใหม่ครับผมเตรียมหน่อไว้ ฮึบอ่านี่ครับปาดแล้วมันก็แตกขึ้นมา อันนี้ก็กระรอกกระแตก็ขอกินไปบ้างครับก็ไม่ได้ห่อเนาะก็ต้องแบ่งปันกันไป เหลือจากสัตว์เหลือจะเอา หวีนี้ หวีนี้น่าจะสามสิบห้าสิบลูกซะมั้งเนี่ยครับ ผมไม่ได้โม้นะหวีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ผมนับคร่าวๆนะประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดลูก ครับผม กล้วยหอมคาเวนส์นะครับผม นี่นะครับคำให้มันใหญ่ๆอย่างนี้เราขายเองได้ก็ ไม่รู้จะบอกไงเนาะ ผมทำไม่เยอะแต่ขายเองนะครับมันก็มีรายได้ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อเนี่ยครับ ถ้าขนาดนี้ครับโอ้ยไม่เป็นไรครับ นี่เลยครับ บางคนบอกโอ้ตีนเต่าก็ยังขายได้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยปาดไม่ค่อยตัดหรอกนะไม่ต้องคือถ้าทำในอุตสาหกรรมส่งจีนมันต้องตามตำราที่ผมสอนไว้ แต่ผมขายเอง ก็ยังไงก็ได้ครับวีเล็กวีใหญ่มันขายได้หมดไง นี่อันนี้ปลีก็ยังไม่ได้ตัดเลย ครับอันนี้ก็กำลังออกมาก็เลเลนออยู่นะครับ อืมเอายังไงดีลูก เนี่ยครับหน่อก็ยังมีอยู่มันมีอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ขยายไปทางท้ายก็ยังพอมีอยู่ แต่ขี้เกียจเดินครับตรงไหนตัดแล้วก็ปลูกใหม่ขุดใหม่ครับจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ติดแล้ว อันนี้ก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะตรงนี้มันเป็นสระนะครับผมเลยปล่อยไปอย่างนี้ให้มันรกๆมันจะได้มีรากซับน้ำส่วนไหนที่เป็นพื้นดิน ก็ปลูกพืชครับส่วนที่เป็นสระไม่ทำให้เตียนแล้วก็ทำให้เตียนปุ๊บ น้ำมันซึมไปหมดเนี่ยคาเวนดิชทั้งนั้นครับปลูกใหม่มั่งตัดใหม่มั่งอะไรก็ไปก็ว่ากันไปครับ อันนี้ก็ อันนี้ขุดรากขุดเขาเรียกว่าขุดหน่อเยอะไปหน่อย <laughs> ได้ต้นเตี้ยๆเลย คือมันแกนเพราะว่าเป็นต้นเตี้ยเพราะว่าเรา ผมขุดหน่อไปปลูกเรื่อยอะครับผมแต่มันก็ออกมาสวยนะใช้ได้ใช้ได้ ผมเสริมปุ๋ยเข้าไปละ เนี่ยครับ อ่า มะละกอโอ้ยมะละกอ มะละกอพันธุ์ดีนะครับเดี๋ยวต้องเก็บเม็ดไว้ อ่าใครต้องการมะละกอโอ้ย ต้องปล่อยไว้ให้มันสุกอย่างนี้แหละครับเขาเรียกเม็ดมันจะได้แก่ ครับอ่าพาดูกล้วยคาเวนดิชไปถึงมะละกอแล้ว ฮึบอ่ามันจะมีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมปลูกไว้ตาม นะครับเห็นไหมฮะ ก็คือจริงๆแล้วหน่อมันต้องเยอะกว่านี้แต่เพราะว่าผมขุดไปเรื่อยไงมันก็เลยได้ประมาณเนี้ย ครับต้นไม่โตเพราะว่าเพราะว่าผมขุดหน่อเรื่อยไงมันแก่น ครับนี่คือกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับผมจากสวนราชินี อันนี้ปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้ก็ได้ครับมันเป็นรายได้เนาะ สุกมาแล้วก็กินเหลือก็ขายครับ เนี่ยครับก็คาเวนดิช ตัวนู้นก็มีแถบนู้นก็มีนะครับแถบแถบนู้นยาวไปเลย กล้วยหอมคาเวนดิชครับผม ก็ประมาณนี้ กล้วยหอม ที่คนทั้งโลกเขากินก็จะเป็นพันธุ์นี้นะครับคนคนทั้งโลกเขาไม่ได้กินกล้วยหอมทองเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเรา แต่ถ้าช่วงส่งออกมีปัญหามันก็แป๊กเหมือนกันครับอันนี้ไม่ได้ โฆษณาชวนเชื่ออะไรเพราะคนแต่จริงๆแล้วตอนนี้กล้วยหอมอะไรถ้ามันมีขายได้หมดนะฮะเพราะว่ามันขาดตลาดมันขาดแคลนกล้วยมันไม่พอ โอ้นะฮะ ก็ดูของสวยๆงามๆไปเนาะว่าทำยังไง ถึงมีรายได้กัน ฮึบอ่านี่ครับสวยๆอ่ะเท่านี้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ครับสวัสดีครับ